จัดไปเลยกับเก้าอี้สำนักงานนะคะรุ่นเซเว่นนั่นเองค่ะ เน็ตผ้าดำนะจากแบรนด์เฟอร์ดินี่ค่ะ
เฟอร์ดินี่นี่
ถ้าเขาปรับเนี่ยถ้าสูงสุดของเขาเนี่ยจะอยู่ได้107เซนติเมตรก็เป็นขนาดมาตรฐานในการปรับความสูง รวมถึงต่ำสุดก็ 15.5 เซนติเมตรเพราะฉะนั้นมีโต๊ะรูปแบบไหนใช้งานกับรูปแบบไหนตัวนี้สามารถใช้งานร่วมกันได้หมดตามการต้องการของทุกท่านเลยค่ะ
เที่ยง
1,890 บาทเท่านั้นเครื่องฉีดน้ำ120 บาทนั่นเอง รุ่น Depression T นะคะ ตัวนี้จากแบรนด์ฮุนไดนั่นเอง
ใช้งานยังไงได้บ้างทำความสะอาดอุตสาหกรรมต่างๆนะทำความสะอาดพื้นห้องน้ำเกษตรกรพ่นในเรื่องของน้ำนะฮะตอบโจทย์เช่นเดียวกันและอย่างด้านหลังอย่างนี้สายไฟแบบยาวๆแบบนี้ให้คุณใช้งานแบบว่าเสียบในเรื่องของปลั๊กเนาะ
พันกันนี่ก็ไม่ต้องกังวลเลยนะบาทเหลือเพียง
พันกันเป็นไง 2,450 บาท
สายฉีดชำระครบชุด A 4,900 จากแบรนด์ American Standard นั่นเองค่ะ อยากได้ความ smooth ในการใช้งาน แล้วก็เวลาสายอยู่ที่พื้นตกนะ
อ่าฮะ
ปกติสายเราก็จะห้อยกันอยู่แล้วเนาะ
ใช่
ตัวนี้รูปแบบของสแตนเลสเนี่ยค่อนข้างที่จะทนกว่า แล้วก็
อือฮึ
ลดการเกิดเชื้อราเชื้อโรคได้ด้วยแบคทีเรียต่างๆจะไม่ค่อยสะสม
อ่าฮะ
199 บาทเท่านั้นค่ะ เครื่องทำน้ำอุ่น 4,500 วัตต์ WS45E2 จากแบรนด์ Stiebel Eltron
เกือบทุกแบรนด์เลยเกือบทุกรุ่นเลยเขาจะมีฝักบัวสายอ่อนนะบาร์เลื่อนชุบโคร่เมียมครบถ้วนที่พี่มินแจ้งไปทุกครั้งเลยแล้วก็ปรับได้ถึง5ระดับเลยโอ้โหดูดี
ใช 3,290 บาทเท่า
เป็น LG
ใช่ค่ะ
ชื่อรุ่นอะไรครับพี่มินตัวนี้
IK13R 12,000 BTU นั่นเองค่ะ LG ThinQ ค่ะพี่คิว สุดอัจฉริยะของเรานั่นเองค่ะ
นี่ ก็เชื่อมต่อกับมือถือของคุณถ้าใคร่ใช้
ใช
LG เนี่ยแอปนี้ครับเชื่อมต่อทุกอย่างที่เป็น LG เท่าไหร่ดีครับพี่มินครับ
ล่าสุด 16,990 บาท แบรนด์ไดกินนั่นเอง 24,200 BTU FTKZ 24VV 2S นั่นเองค่ะ และเชื้อไวรัสโควิด -19 ได้นั่นเองค่ะ จะแก้ปัญหาตัวนี้ได้ดีเลย รวมถึงมี Mold Proof Function ค่ะ ระบบป้องกันกลิ่นอับและเชื้อราด้วย มาพร้อมแผ่นกรองอย่างดีด้วยเทคโนโลยีอย่าง Enzyme Blue นะคะ ตัวนี้ 51,700 บาทเท่านั้นค่ะ
กับ LG ก่อนเลย 14.2 Q ตู้เย็น 2 ประตู GN C422 นะครับจาก LG
ไฟส่องสว่างนะคะ ตัวนี้มีให้มาให้พร้อมแล้วไฟ LED ในช่องแช่เย็น และจุดเด่นของเขาเลยนี่เลย Door Cooling Plus นะคะ ตัวนี้จะช่วยกระจายความเย็นและรักษาความเย็นเวลาเปิดตู้เย็น 17,990 บาทค่ะ
QLED นะครับ QA55 QN 85AA จาก Samsung นะการเล่นเกมพิเศษกว่ารุ่นอื่นๆเนาะไม่ว่าจะเป็น Ultra Way
พิเศ ษ จ้า
Game View Game Mode Super Ultra Wide ดีไซน์บางเฉียบ พร้อมรีโมทแบบใหม่นะฮะพร้อมโซลาร์เซลล์รีโมทด้วย
โซล่าเรลเนาะไม่ต้องใส่ถ่านกันแล้วเดี๋ยวนี้ช่วยประหยัดให้ดีมากยิ่งขึ้นเลย
42,740 บาทครับ